กลับมาพบกับฮักจังอินดี้นะคะ ทายอุปนิสัยของคนที่เกิดวันต่างๆ วันนี้เราจะไปดูกันที่วันจันทร์นะคะ สัญลักษณ์วันจันทร์ก็คือสีเหลือง เป็นคนที่อ่อนโยน น่ารัก เป็นคนมีเสน่ห์กับคนรอบข้าง เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจ แต่เป็นคนที่ขี้ใจน้อยนะคะ ขี้หึง ขี้งอน แต่เพื่อนนี่เยอะ เพราะมีคนรักเขาเยอะ ด้วยความที่เป็นคนเจ้าเสน่ห์ของเขานั่นเองนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ เป็นคนรักใครรักจริง แต่เป็นคนที่อาภัพรัก มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง มีน้ำใจ เป็นคนจิตใจดี ดวงของเขาก็เป็นดวงที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ช่วงอายุการเงินที่ดีก็คืออายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด และ สี่สิบสองถึงห้าสิบห้า แล้วก็ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบแปด ไม่ควรทำธุรกิจร่วมกับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเลยนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ สีเสื้อมงคลก็คือสีเหลืองทอง สีไข่ไก่ และสีม่วง เจอกันใหม่สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ